สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Channel ของ freezecherry นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำตามสัญญานะคะที่ไม่ได้สัญญาไว้ก่อนเนาะว่าจะมาแปะโพยนะคะสำหรับวิธีการทำอาหารเนาะในอีเวนต์ NRC Master Chef นะคะในครั้งนี้กันนะคะโอเคค่ะแล้วก็นะคะใครเนาะที่เพิ่งจะหลงมาเจอคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกก็แกล้งๆกดเข้าไปดู Channel หน่อยก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างให้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะจากการไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่าสรุปแล้วในเกมนี้เนี่ยมันมีวัตถุดิบอะไรบ้างอาจจะเห็นภาพแต่แบบเฮ้ยสรุปแล้วมันคืออะไรนะคะก็เดี๋ยวจะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะแจกโพยนะคะว่าแต่ละเมนูเนี่ยนะมันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างรวมถึงทำไมนะคะพี่คะทำไมหนูถึงแบบเล่นเกมแล้วทำอาหารออกมาไหม้ทุกทีเลยนะคะจริงๆนะคะมันมีทริคอยู่นะคะก็คือถ้าเราทำอาหารเนี่ยนะได้ถูกเมนูเลือกวัตถุดิบถูกอะไรอย่างนี้เนาะอาหารเนี่ยก็จะออกมาไม่ไหม้นะคะแล้วก็จะทำให้ได้คะแนนมากขึ้นด้วยเริ่มกันที่ปุ่มนี้ก่อนนะคะปุ่มนี้นะคะเมื่อกดแล้วเนี่ยมันจะแสดงวัตถุดิบทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะสีทองเนี่ยจะหมายถึงอาหารวัตถุดิบอันที่มันเป็นอะไรที่เลิศที่สุดนะแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นอันสีเทานะคะหรือว่าสีเงินนั่นเองเนาะแล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะก็จะเป็นวัตถุดิบเกรดต่ำสุดนะคะก็คือทำอาหารได้นะแต่ว่าถ้าฝีมือยังไม่ดีพอนะแล้วก็ไปเจอแบบกรรมการลิ้นแพงนะคะอย่างแม่วิวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็อาจจะแบบเบือนหน้าไม่กินอาหารของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะวัตถุดิบนะคะเริ่มจากอันแรกสุดเลยนะคะที่มีหน้าตาเหมือนเนื้ออันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคะก็เป็นเนื้อนี่เองนะคะก็เมนูไหนต้องใช้เนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่นะก็เลือกอันนี้ได้เลยนะคะส่วนอันที่สองนะคะกะหล่ำปลีนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นหอมใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นมันฝรั่งค่ะแล้วก็แครอท จากนั้นนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะแล้วก็กระเทียมถัดมาค่ะเป็นชีสอันนี้ทุกคนน่าจะแบบเห็นภาพแล้วเก็ตเลยเนาะแล้วก็วัตถุดิบชิ้นต่อมานะคะก็คือนมนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็จะเป็นไข่นะคะแล้วก็เป็นแป้งสาลีนะคะเป็นข้าวอันนี้ก็จะเป็นข้าวสารเลยนะคะแล้วก็จะมีเกล็ดขนมปังค่ะ ส่วนอันนี้นะคะที่มีช้อนตักอันนี้นะคะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขียนว่าเดมิกุราซุโซสึนะคะก็คือเท่าที่ไป search มานะคะอันนี้ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารแต่อย่างใดนะคะรู้สึกว่ามันจะชื่อว่าซอสนะคะ demi-glace นะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยน่าจะชินนะคะแล้วก็คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า brown sauce นะคะมากกว่าก็คือเป็นสิ่งเดียวกันนะคะอันถัดมานะคะก็จะเป็นน้ำซุปนะคะซุปใสและสุดท้ายนะคะก็คือแป้งพายนั่นเองนะคะกดที่ปุ่มตรงนี้นะคะเราจะสามารถเข้าไปดูได้ว่า
ถ้าเพื่อนๆ
วัตถุดิบที่เรามีอยู่ทั้งหมดใน ไอ ดี ของเราเนี่ยมีนะคะวัตถุดิบเกรดไหนบ้างแล้วก็มีทั้งหมดกี่อันนะคะ แล้วก็ขอย้อนนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ที่มีการสอนเล่นไว้นะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ หรือว่าจะดูที่คลิปนี้เลยก็ได้นะคะ ก็อันบนนะคะ ปุ่มบนเนี่ยนะจะเป็นปุ่มที่สำหรับให้เราเนี่ยนะกดส่งนะคะ เด็กๆนะออกไปหาวัตถุดิบกันนะคะ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยนะมันก็จะมีวัตถุดิบที่ได้แตกต่างกันไป อย่างอันแรกเนี่ยก็จะได้เนื้อนะคะ ดูจากรูปได้เลยนะคะ ที่ขึ้นแบบนี้นะคะก็แสดงว่าเรากำลังส่งนะคะนักเรียนนะคะ ตามที่เดินอยู่ข้างล่างเนี่ยนะไปหาวัตถุดิบอยู่นะคะ ซึ่งในขณะที่เราส่งกลุ่มหนึ่งไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะส่งกลุ่มอื่นเนี่ยไปหาพร้อมกันได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะคะ ไม่แน่ใจว่ารอกันอยู่จริงๆหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำอาหารให้ดูนะคะ บอกโพยนะคะ มาเริ่มจากเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ เมนูแรกนะคะ มันก็คือกะหล่ำโลนะคะ มันคือกะหล่ำปลียัดไส้นั่นเองนะคะ ในที่สุดก็ไปหาคำดีๆมาใช้ได้แล้วนะคะ ซึ่งสังเกตว่าตรง skill นะคะ ตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็ตรงเมนูเนี่ยมันก็ขึ้นหมดเลยว่าต้องนะคะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ มันก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยนะได้เล่นไปแล้วนะ แล้วก็ได้เลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องแล้วนะคะ พอทำได้ครั้งหนึ่งสำเร็จเนี่ยนะในเกมมันจะขึ้นเลยว่าสรุปแล้วเมนูเนี้ยต้องใช้อะไร เพราะฉะนั้นทำให้เสร็จสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ต้องเปิดโพยแล้วนะ ก็จะสามารถเล่นซ้ำๆได้เลย โดยที่เราไม่ต้องจำอะไรมากแล้วนะคะตรงด้านขวามือนี้นะคะ มันก็จะมีดาวอยู่ด้วยนะคะ สังเกตว่าจะมีสามดาว สองดาวเนาะ แล้วก็มีหนึ่งดาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดทำอาหารนะคะ ให้ได้สามดาวได้เนี่ย ก็แสดงว่าได้คะแนนนะคะ เต็ม แล้วก็จะปลดล็อก mission ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าได้สองดาวหรือหนึ่งดาวเนี่ยนะ ก็จะยังไม่สามารถปลดล็อก mission ของเมนูนั้นๆได้นะคะ mission ที่ว่าเนี่ยหมายถึง mission ที่เราจะได้รางวัลนะคะ ที่อยู่ในหน้าแรกนะ ซึ่ง skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยได้ทำอาหารไปหลายครั้งแล้วสำหรับเมนูนี้นะ แล้วก็เลือกนะคะใช้วัตถุดิบที่แบบเกรดดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสามารถทำคะแนนได้แล้วนะ ก็จะเป็น skill เต็มร้อย พอเต็มร้อยแล้วเนี่ย อาหารของเราจะแบบเป็นสีรุ้งวิบวับเลยนะคะ เดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีนึงนะคะ ส่วนอันที่แบบเปอร์เซ็นต์ยังน้อยๆอยู่เนี่ย ก็คือแสดงว่าเราเนี่ยนะเพิ่งจะทำไปไม่กี่ครั้ง เปอร์เซ็นต์มันก็เลยขึ้นน้อยนะคะ รวมถึงสกอร์นะคะ ดาวเนี่ยมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะคะ trick นะในการเล่นก็คือแนะนำว่าช่วงแรกๆนะคะ ที่ลองผิดลองถูกหรือว่าทำอาหารอันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ให้ใช้วัตถุดิบเกรดต่ำไปก่อน ก็คือที่เป็นสีน้ำตาลนะ ใช้นะคะวัตถุดิบให้เป็นสีเดียวกันเนี่ยก็จะดีนะคะ แล้วค่อยๆขยับเป็นสีเทาแล้วค่อยเป็นสีทองอะไรอย่างนี้ ตอนที่ skill เราเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นก็จะทำให้นะคะเราได้เหรียญเร็ว แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นไว รวมทั้งสกอร์เนี่ยก็จะขึ้นสูงเวลาที่แบบกรรมการชิมอาหาร แล้วก็ให้คะแนนเราเนี่ยนะก็จะได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปตาม skill ของเรานั่นเอง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูโพยกันก่อนนะคะ ก็จริงๆก็ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะสำหรับเมนูนะคะกะหล่ำปลียัดไส้เนี่ยนะวัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมีสามอย่างนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่บนจอนี้เลยก็คือเนื้อกะหล่ำปลีนะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ส่วนเมนูถัดมานะคะเป็นเมนูสตูเนื้อนะคะ แน่นอนมีคำว่าเนื้อเราก็ยังต้องใช้เนื้ออยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะก็ต้องใช้มันฝรั่งแครอทนะคะ แล้วก็นะคะ brown sauce นะคะ เมนูถัดมาค่ะสเต็กเนื้ออันนี้นะคะใช้เนื้อนะคะแล้วก็ใช้กระเทียมใช้แค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เก็บวัตถุดิบได้แบบยังไม่เยอะอะไรเงี้ยก็มาชิงทำเมนูนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บเหรียญได้เยอะขึ้นนะคะ เมนูถัดมานะคะ อันที่มีสีแดงๆอันนี้นะคะ คือไก่ตุ๋นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีเนื้อนะคะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือน้ำซุปนะคะ ซุปใสนั่นเองค่ะและเมนูนะคะที่หน้าตาเหมือนขนมหวานนี้นะคะ เป็นนะคะพายเนื้อนะคะ ไม่ใช่ขนมหวานนะ เป็นอาหารคาวนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีสี่อย่างอีกแล้วนะคะ ประกอบไปด้วยเนื้อนะคะ แล้วก็หอมใหญ่แครอทนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแป้งพายนั่นเอง ส่วนเมนูนี้นะคะ ชื่อว่าแฮมเบอร์กนะคะ แฮมเบอร์กเนี่ยเราก็จะใช้เนื้ออีกเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ หอมใหญ่นมนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ แป้งขนมปัง แล้วก็นะคะเมนูนี้นะคะคัตเล็ตนะคะ เราก็จะใช้เนื้อวัวนะคะ หรือว่าเนื้อหมูเนื้อไก่ อันนี้ไม่ได้บอกเนาะในเกมก็คือใช้เนื้อนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็แป้งสาลี แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ มาถึงสองเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะ เมนูก่อนสุดท้ายนะคะ มีโดเรียนะคะ เราจะใช้เนื้อมะเขือเทศชีสนะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ โคโรเกะนะคะ ใช้วัตถุดิบเยอะที่สุดเลยนะคะ ก็คือห้าอย่าง มีเนื้อนะคะ หอมใหญ่ มันฝรั่งไข่ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่ทำอาหารในเกมเนี่ยนะ เวลาที่เราใส่เมนูนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ เวลาที่เราเนี่ยนะใส่วัตถุดิบไปแล้วเนี่ยนะ แล้วก็โยนตู้มลงไปในเตาใช่ไหมคะ มันจะมีสีนะคะบอกอยู่ ถ้าได้สีเขียวเนี่ยนะ แสดงว่า skill เรายังแบบยังเด็กน้อยอยู่ แล้วถ้าเรานะคะเลือกวัตถุดิบได้ดี แล้วก็มี skill มากขึ้นแล้วเนี่ยนะ แสงที่ออกมาจากเตาเนี่ย จากสีเขียวมันจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะทุกคน และสุดท้ายเลย skill ก็เลิศนะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็ดีนะ วัตถุดิบสีทองล้วนเลยอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้นะคะ แสงสีรุ้งค่ะ ซึ่งคะแนนนะคะที่กรรมการให้เนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วย อ่ะเดี๋ยวจะลองนะคะ พาไปเล่นตั้งแต่อันที่เป็นแสงเขียวกันก่อนเลยดีกว่า โอเคค่ะ เมนูนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะว่า ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยทำเมนูนี้สำเร็จนะ อาจจะเคยทำแล้วแต่ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ วัตถุดิบนะคะ มันก็จะยังเป็นสีเทาๆว่างๆ แต่ว่าถ้าเราเคยทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ มันก็จะขึ้นบอกเลยว่าต้องใส่อะไรบ้าง ซึ่งวิธีเลือกนะคะ เราสามารถที่จะจิ้มทีละอันนะ แล้วก็เลือกเมนู เออไม่ใช่ค่ะ เลือกวัตถุดิบนะคะ ซึ่งอันที่ต้องใช้เนี่ยมันจะมีแถบม่วงๆบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าจะใช้สีน้ำตาลสีเทาอะไรเนี่ย แล้วแต่เราเลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะกดนะคะให้อ่ามันเลือกอัตโนมัติก็ทำได้เหมือนกัน โดยการกดที่ปุ่มซ้ายนะคะ แล้วเมนูนะมันจะขึ้นมาสามอัน อันซ้ายสุดนะคะ หมายถึงเลือกวัตถุดิบเกรดพรีเมียมไปเลยนะคะ อันกลางเนี่ยก็จะหมายถึงเกรดกลางๆนะคะ แล้วก็อันทางขวาเนี่ยหมายถึงเกรดต่ำสุดนะคะ ในตอนนี้นะคะเอ่อ skill เราเนี่ยเมื่อกี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้เกรดต่ำไปก่อนนะจะได้ไม่เปลือง ตรงนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ หน้าจอเนี่ยบอกว่าเลือกนะคะวัตถุดิบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆบางคนนะคะใน ไอ ดี เนี่ยมีอาจจะมีไข่เป็นสีเทาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เกมมันก็จะเลือกอัตโนมัติขึ้นมาให้นะ แต่ว่าถ้าเรามีแบบสีเดียวกันนะคะ เกมมันจะเลือกสีเดียวกันมาให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเลือกวัตถุดิบเสร็จแล้วก็กดปุ่ม start ได้เลยนะคะ
さあ、調理を始めよう。
สังเกตได้นะคะว่าแสงเมื่อกี้นะมันจะเป็นสีเขียวนะคะ รวมถึงอ่ะดูอย่างหน้าพี่อีเดียเนาะก็จะแบบยีๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนกินยากนะคะ ก็จะกินเหลือแบบนี้นะคะ แล้วก็คะแนนก็จะยังแบบต่ำต้อยนะ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้ ซึ่งเมื่อเราเล่นเสร็จนะคะ เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ skill นะคะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น พอ skill เราเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็ลองเลือกนะคะ อาหารที่แบบเกรดดีขึ้นไปอีกนะ ก็จะทำให้คะแนนเนี่ยขึ้นไวขึ้นนะ แล้วก็กรรมการก็จะ happy กับอาหารของเรามากขึ้นนะ ก็อาจจะแบบกินเหลือน้อยลงอะไรอย่างนี้ จากคนที่ไม่ยอมกินก็อาจจะกินมากขึ้นนะคะ ก็อยากให้ไปลองเล่นกันดู เดี๋ยวเรามาลองนะคะเอ่อเมนูถัดมานะคะ เดี๋ยวจะลองอ่าใช้วัตถุดิบนะระดับกลางๆให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันจะแบบออกมาผลต่างกันไหมนะคะ ตอนนี้ skill อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็ยังถือว่าต่ำอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะออกมาเป็นสีเขียวหรือว่าจะไปถึงขั้นสีทองนะ เดี๋ยวไปดูกัน
調理開始だ。
อันนี้นะคะวัตถุดิบดีขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่า skill อาจจะยังต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปหน่อยนะคะ ก็เลยได้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะแม่วิวก็จะแบบยอมกินอาหารของเราแล้วนะ ถ้าเป็นแบบวัตถุดิบเกรดต่ำนะ แล้ว skill แบบต่ำต้อยเนี่ยแม่ก็จะไม่ยอมกินเลยนะ จะนั่งส่ายหน้านะคะ เดี๋ยวจะลองเมนูเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าลองเลือกวัตถุดิบนะเป็นสีทองนะคะ เป็นวัตถุดิบแบบเกรดพรีเมียมที่สุดเลย แล้วมาดูกันว่าอาหารของเรานะคะจะดีขึ้นหรือเปล่า
さあ、調理を始めよう。
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้นี้สังเกตว่าแสงที่พุ่งออกมาจะเป็นสีแบบส้มๆเหลืองๆทองๆนะ ก็แสดงว่านะคะ อาหารอันนี้เนี่ยมันจะแบบน่ากินยิ่งขึ้น น่าอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แม่วิวก็แบบยิ้มแย้มนะ ไหนดูซิคะแนนจะขึ้นไหมนะคะ โอเคมากกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าถ้าเรานะคะเลือกเอ่อใช้วัตถุดิบนะเป็นสีทองเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้อาหารของเราเนี่ยออกมาดีกว่าเดิมนะคะ แต่ยังไงก็แนะนำว่าถ้าเพิ่งทำครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยใช้สีทองอาจจะเปลืองไปหน่อย หรือว่าลองดูก็ได้นะคะว่าถ้าเราแบบว่าชิลๆอยู่แล้วนะมีวัตถุดิบเหลือเยอะก็ใช้สีทองล้วนไปเลยก็ได้นะคะ
うまくできただろうか。
เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ เมนูสเต็กเนื้อกันบ้างนะ อันนี้ skill ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถ้าใส่นะคะวัตถุดิบแบบเกรดพรีเมียมไปด้วยเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
さあ、調理を始めよう。
สังเกตนะคะ เมื่อกี้นี้มันจะมีวิงวิงนะคะ อันนี้คือแบบออกมาเป็นสีทองแล้วนะคะ ก็คาดว่าคะแนนนะก็จะออกมาสูงกว่าที่เป็นนะคะ สีทองหรือสีเขียว เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ออกมาเป็นสีรุ้งนะคะอืม อันนี้นะคะ เอ่อ floyd นะคะ กับอาจารย์ใหญ่นะ ครูใหญ่ให้คะแนนเต็มสิบเลยนะคะ แต่แม่วิวยังกดคะแนนอยู่นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เราเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
うまくできただ
อีกไม่ไกลนะคะ เราจะได้สิบ สิบ สิบนะคะ เต็ม สามสิบ แล้วก็จะขึ้นสามดาวแน่นอนเลย อ่ะนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวขอลองทำนะคะ เมนูที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ดูนะคะว่า อ่า สิบ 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 นะคะ มันเป็นยังไงเนาะ
さあ、調理を始めよう。
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปในครั้งนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับเพื่อนๆที่แบบอาจจะยังทำอาหารได้ไม่ครบทุกเมนูเนาะก็สามารถมาดูเป็นเป็นโพยกันได้นะคะ แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะที่แบบว่าเล่นแล้วนะแล้วก็ทำอาหารได้ดีขึ้นนะคะ หรือว่าอยากจะมาบรรยายความน่ารักของเมนตอนกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้นะคะ บอกกันได้เนาะหรือว่าใครมีทริคในการเก็บเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแชร์กันไว้ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กดติดตามกันนิดนึงนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้เนาะเวลามีคลิปใหม่อัพเนี่ยจะได้มาเจอกันไวๆเนาะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ เล่นเกมให้สนุกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย